เราจะมาดูกันว่าเบื้องหลังของการถ่ายทอด zoom ที่ทุกคนได้เห็นภาพเบื้องหน้าโหสวยงามมากๆเลยนะคะ มาดูกันว่าเบื้องหลังทีมงานเขาทำงานยังไงกันบ้างค่ะ ไปเลย
สวัสดีครับพี่ๆครับ ตอนนี้นะครับมายกำลังอยู่ข้างในห้องนั้นนะครับ เลยผมมาเปิดรายการคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกคนไปสัมภาษณ์แต่ละคนกันนะครับ
คิดถึงค่ะ ก็รู้ว่าพี่ๆคิดถึงพวกเราเหมือนกัน ก็เจอกันตรงกลางนะคะ
ครับ
ก็ที่สำคัญคือเข้าซูมกันเยอะๆค่ะ คิดถึงหลวงพ่อ100 คนก็รักหลวงพ่อ100 คน คิดถึงหลวงพ่อล้าน ก็เข้าร้านนะคะ
ครับ
โอ้โหปลื้มปิติมากเลยค่ะ ปกติอยู่งานบุญใหญ่ที่วัดจะแบบว่าวิ่งหัวฟูนะคะ วันนี้นั่งค่ะ นั่งอยู่หน้าคอมอย่างเดียวนะคะ ก็พยายามสร้างบรรยากาศในข้างในห้องให้เจ้าภาพเหมือนได้มาอยู่วัดค่ะ
ปลื้มค่ะปลื้มที่ได้เจอ เพราะว่าไม่เจอกันหน้ากันนานก็คิดถึงนะคะ
อื
พอเห็นหน้าในซูมโอ้อันเลิศเบิกบานเลยค่ะ
ม
ที่ได้เจอเจ้าภาพ ถึงแม้เราจะเห็นกันผ่าน zoom ก็โอนปัจจัยมาทำบุญได้นะคะ
ปลื้มค่ะ ได้เจอหน้าทุกคน จะให้ดีต้องเปิดกล้องทุกคนนะคะ <laughs> จะได้จัดจอยง่าย
ก็ดีใจพอแบบเจอผ่าน zoom แล้วรู้สึกเหมือนแบบเราได้เจอญาติที่ห่างหายกันไปนานอุปสรรคจะขวากหนามจะยังไงก็ไม่มีปัญหาอะไรในการสร้างบารมี
ครับ
ตอนแรกเน็ตจะไม่แรงแล้วก็ทำไม่เป็นเพราะไม่เคยรู้เรื่อง zoom ไม่เคยรู้เรื่องการถ่ายทอดสดแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราเรียนรู้เพราะว่าเราจะเอาบุญใหญ่กันค่ะ
แล้วก็พี่โน่นะครับ นี่ ทุกวันนี้ไม่ขับรถแล้วนะครับ มา on zoom อย่างเดียว
เขาบอกว่าตอนที่จะมี zoom เอ๊ะ เราจะต้องจัดรายการเอง เอาใครดีนะ ก็ตอนเขาพูดก็นั่งเขี่ยไลน์อยู่ เขี่ยเขี่ย อุ๊ย มาจิ้มไปก่อนเอาไม้คนแรก มันต้องมีผู้ชาย อ่ะ โจ โจ มาเป็นพิธีกรให้พี่หน่อยแล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์อะไรไม่รู้แบบวายไม่ผมทำไม่ได้ผมทำไม่ได้ผมทำไม่ได้เออร้อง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 แต่ก็ทำได้ดีมากเลยค่ะประทับใจค่ะเก่งมาก
ผมก็มาตั้งแต่วันแรกเลยวันแรกที่มานี่ก็คือรู้สึกแบบ ตื่นเต้นมากแล้วแบบวันแรกที่เขาไลน์ไปหาคือน้องโจ้วันนี้ว่างไหมมาเป็นพิธีกรแล้วแบบเฮ้ยตกใจมากเพราะปกติเราอยู่แต่หลังกล้องไงเป็นแบบคนถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกอีกอารมณ์หนึ่งนะพอแบบไม่ได้เจอพี่ๆทางบ้านแบบเจอตัวต่อตัวนะแต่ว่าเรามาเจอกันผ่าน zoom ผ่านจอทีวีเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่แบบเราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็แบบพี่ๆทุกคนก็น่ารักมากน่ารักแบบโบกมือให้เราส่งหัวใจให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพิมพ์คอมเมนต์มาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็แบบร่วมสนุกเล่นเกมกันตลอดทั้งเดือนเนี่ย มันเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเจอแล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากที่แบบทำให้เขามีความสุขอะไรเงี้ยถึงไม่รู้ว่าเขาจะมีความสุขจริงหรือเปล่าแต่ผมมีความสุขที่ทำให้กับพี่ๆทุกคนนะครับ
ตอนแรกพี่ปอก็ถามมาว่าน้องมายมารับบุญพิธีกรไหมแต่มันก็บอกว่าโอ้หนูไม่ถนัดค่ะเราก็เลยปฏิเสธไปในครั้งแรกนะแล้วไม่กี่วันต่อมาพี่ปอก็ทักมาชวนอีกเราก็เลยตัดสินใจ โอเคค่ะมาค่ะนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการได้มารับบุญพิธีกรห้องนอนหนึ่งค่ะเหมือนเราได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับพี่ๆทางบ้านด้วยพูดคุยกับพี่ๆทางบ้านแล้วก็พี่ๆทางบ้านก็ได้มีรอยยิ้มได้มีเสียงหัวเราะจากการทำหน้าที่ของเรานะคะก็รู้สึกว่าปลื้มมากๆเลยค่ะแต่วันแรกๆอะตื่นเต้นมากเลยนะ วันนี้เนี่ยพวกเราสองคนก็รู้สึก ซาบซึ้งใจมากๆนะคะที่พี่ๆทุกท่านนะคะตั้งใจทำงานเพื่อพระศาสนามากๆพี่ๆทุกคนเนี่ยคือเริ่มจากศูนย์นะคะเพราะทุกคนเนี่ยไม่ได้รู้ว่า
ใช่
zoom เนี่ยทำยังไงคือใช้ไม่เป็นกันเลยทีเดียว
ใช่บางคนยังไม่รู้เลย zoom คืออะไร <laughs> แบบพี่เขาดูแลดีมากแล้วก็แบบถึงเขาจะเหนื่อยนะแต่เขาก็แบบเจียดเวลาของเขาแบบมาดูแลน้องสองคนก่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็จะแบบมีพี่เจ้าภาพที่แบบคอยให้มาให้รางวัลของขวัญเราแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็
คืออะไรใช่ไหมคะเนี่ย ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
มีทั้งให้เราไปกินอาหารที่ร้านแบบมันเป็นอีกมุมหนึ่งของเรานะที่แบบ
ใช่
ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนใน
คือเราสองคนนะคะก็เป็นเด็กวัดตัวเล็กๆสองคนนะคะที่คุณพ่อคุณแม่พามาตั้งแต่เด็กแต่ว่าพอวันนี้เนี่ยเราได้รับบุญพิเศษนะคะทำให้เราก็ได้รู้จักพี่ๆเยอะขึ้นและพี่ๆหลายๆท่านก็เอ็นดูพวกเราสองคนมากๆนะคะขอบคุณในความเมตตาด้วยนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมมาเข้าซูมกันเยอะๆแล้วก็เปิดกล้องด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับผม
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ